ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาทำการจัดอันดับ tier list ในเรื่องของมังฮวาชื่อดังในตอนนี้เนาะซึ่งก็คือเรื่อง Killer Peter ครับผมตอนนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมากผมที่มีผู้ติดตามในช่องมากกว่า1,000 sub เนาะใน YouTube ซึ่งก็คือนักซีบอสเองครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้จะมาทำการจัดอันดับเนาะซึ่งก็คือเราจะทำการสร้าง tier list ไว้ทั้งหมด5 tier list เอ้ย6 tier list นะครับผมขออภัยซึ่งก็มีระดับแรกที่เหนือสุดก็คือเหนือกว่าสาวกก็คือจะเป็นระดับที่เหนือกว่าสาวกนิดนึงหรือไม่ก็มากกว่าเยอะเลย2คือระดับแบบสาวกก็คือไม่มากไม่เกินกว่านี้3ก็คือนักฆ่า rank A ครับผม4นักฆ่า rank B ต่อไปก็คือ rank กากก็คือแบบกากไปเลยส่วนของอันโนก็คือเราไม่แน่ใจเรื่องด้านพลังนะครับเนาะโอเคขอไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะขอแรกจับเข้าสู่อันดับแรกนะเนาะมาตัวละครแรกก็คือโอปีเตอร์ครับผมนัดคิดว่า ตัวนี้ควรอยู่ rank ไหนครับผม
โอปีเตอร์นี้เอาตามรูปหรือยังไงครับ
มันเขียนโอปีเตอร์ไม่แน่ใจมันคือหลังจากที่เกษียณแล้วแล้วแบบที่แบบไปขายหนังสือเลยในฉากขายหนังสือตอนแรกหรือเปล่าที่มันเจอหนูยูนาเนาะหรือว่าจะเป็นแบบ
แต่เท่าที่ดูรูปน่าจะเป็นตอนที่สมัยหนุ่มๆอยู่มั้ง
ไม่น่าจะหนุ่มนะมันเขียนโอปีเตอร์ผมโอปีเตอร์คือแก่ก็คือร่างแก่ผมจำภาพดีว่านี่เป็นร่างที่มันแก่แล้วผมไม่แน่ใจว่าแบบมันหมายในที่เขาต้องการสื่อคือเป็นร่างที่แบบแก่ก่อนเกษียณที่กำลังแบบสามารถสู้ได้อยู่หรือว่าแบบแก่ตอนแบบไปเปิดร้านหนังสือเราไม่แน่ใจเนาะเราใส่อันโนไว้ก่อนเนาะ
โอเคอันโนแล้วกัน
ต่อไปออกโตแมนก็คือไอ้หนุ่มปลาหมึกอะ
อืม
แต่คือไม่ได้ใช่ปลาหมึกมันคือตัวที่มันคือเป็นตัวที่มันสามารถหักคอได้ใช่ป่ะที่จำผิดใช่ไหมมันบิดกระดูกได้ใช่ไหมมันสู้กับปีเตอร์ตอน
ใช่ ใช่ใช่โผล่มาช่วงต้นๆน่ะ
ต นๆเนี่ยแหละ ที่มันโดนปีเตอร์ใช้ปลาหมึกบิดมันตายจะไม่ผิดนะมันรู้สึกมันจะเป็นนักฆ่า rank B หรือเปล่าที่มันโผล่ในเรื่องนะ
ตัวละครมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากขนาดนั้น
นักคิดว่าอ่ะเราไม่จัดอันดับตามแบบในการ์ตูนเนาะเราตามความคิดแล้วเราคิดว่ามันเก่งเท่ากับ rank B ไหมตามความคิดเราคุณคิดว่ามันเก่งไหมเท่า rank B ไหม
อืมอยู่ประมาณ น่าจะบีนะไม่บีก็เอไม่ชัวร์เหมือนกันเนี่ย
เอาเป็นสัก rank B ไหมเนาะตัวนี้เนาะ
เออเอาสักแรงบีกันเพราะก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก
เนาะโอเคมาต่อไปก็คือเว็บพอนยูนาคือไอยูนาในตอนที่มัน50กว่าที่เป็นเกาะที่ว่ามีนักฆ่ามารวมกันเพื่อทำการทดสอบอะที่จะมีทาริอัสโผล่มาเนาะ ที่ว่าจะเป็นให้นักฆ่า
อืม
rank D มีทั้งหมดจำนวน300กว่าคนจำผิดนะที่รวมตัวกันเพื่อทดสอบอะไรแล้วก็คือสิ่งที่เป็นตอนฉากที่หนูยูนาเจอใครนะใช่หน้าลิงไหมนะหรือเปล่าจำไม่ได้ผิด
ใช่ใช่เจอไก่หน้าลิงอ่ะ
เจอใคร แต่จำได้ผมจำไม่ได้ว่าแบบตอนที่สู้นี่มันชนะไอลิงไหมรู้สึกไม่ชนะใช่ไหมรู้สึกว่าจะโดนมีคนมาล้าปะเมย์น้องหนูฟักทองมาล้าใช่จะผิดใช่ไหม
ไม่ชนะไม่ชนะ
ถ้าเป็นยูเวพอนยูนาร่างอาวุธ ไม่อยากให้บีอ่ะไม่ถึงกับบีอ่ะ
กากว่าปลาหมึกอะกากว่าเออก็ถือว่าแต่มันก็เก่งนะเว้ย
แค่ขาด ไม่ถึงแรงบีนะดูแล้วไม่ถึงว่ะ <laughs> ฝีมืออะ
มันก็เอากากไปเลย
ตัวใครตัวอะไรนี่ตัวอะไรเออที่มึงชอบที่คุณชอบด่าตอนคุณแบบนั่งอ่านอ่ะ
<laughs> ตัวขายขำนี่ว่ะ
ตัวนั่งตัวโง่ไอ้โชว์โง่ไอ้ คือตอนที่ตลกตอนที่มันฉากจำได้ไหมที่ว่ามันเป็นตอนนี้ ในภาคเกาะอะไรที่ว่าไอ้นักฆ่าแรงบีที่มันปรากฏตัวมาที่ว่าจะไปเอามาส่งมา20คนอ่ะ
นะฮะ
ที่ว่าไอ้ตัวไคโอะหรือเอ้ยขอถ้า spoil ขอโทษนะผมก็คือที่มันนักเจ้าหนุ่มฟักทองอะไอ้หนุ่มฟักทองอะผมที่ว่ามันวิ่งมาหลบหลังสองคนนี้แล้วไอ้นักฆ่าจะวิ่งเข้ามาจัดการมาแล้วมันก็แบบไม่รู้ตัวแบบว่าไอ้ความจริงอะคนที่จัดการไอ้นักฆ่า rank B ที่มันจะพุ่งเข้ามาหามันอะคือไอ้หนุ่มฟักทองแล้วแบบ แม่งกากว่ะโดนพวกเราสู้แม่งโคตรกากเลยอะคือไม่รู้ตัวแล้วแบบว่าไอ้ข้างหลังอะเป็นคนจัดการอะไอ้โคตรโง่เลย
แต่ถ้าเอาจริงมันก็พอมีฝีมืออยู่นะ
แต่ไม่น่านะถ้าต้องมาเจอ rank B ที่ไอตัวที่โบสถ์นะครับคุณนะ
อ่างั้นก็ อยู่กากแต่อยู่สูงกว่านี่งั้นไอ้ผู้หญิงเมื่อกี้
จะได้ไหม คืออีกอย่างที่มันเจอ rank B ที่มันเจอกับไอ้นัก rank B ที่เป็นนักบวชอะที่เป็นนักที่โบสถ์อะ
อ๋อ
แทบสู้มันแทบสู้ไม่ได้เลยอะมันคือนัก rank B แต่คือแทบสู้ไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลย
ถ้าเราให้เราจาก <laughs> อุ้ยต้องให้ยุนอุ้ยอุ้ยเมาส์ไม่นึงนะ
อยู่ อยู่เหนือกว่าไอ้ผู้หญิงนั้นนิดหน่อย
อ่ะ
เออ
ต่อไปพามปีเตอร์อันนี้คือต้องเหนือกว่าสาวกแน่ๆบอกเลยอ่ะอันนี้
ร่างพามปีเตอร์
อันนี้ เพราะว่าพามปีเตอร์รู้สึกว่าถ้าพูดจริงๆน่าจะเหนือสาวกทุกคนเลยป่ะเป็นปีเตอร์นะถ้าแบบตอนหนุ่มๆนะอ่ะไม่ต้องพูดว่าน้ำเพลงเฮียอะไรอะ
เหนือกว่าสาวกนะ
<laughs> ไปเลย
ต่อไป
มา ต่อไป Weapon Peter เหรออันนี้คือได้หมายถึง Weapon Peter คือตอนที่ว่าอันนี้คือรวมๆครับอันนี้เป็นฉากที่ซุยโบสใช่ไหม
ใช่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 แต่มันใช้สร้อยอะไรสักอย่างนั่นแหละ
นั่นคือคุณผมไม่แน่ใจว่าที่พูดนี่คือไอ้ Weapon Peter นี่คือหมายถึงว่าแบบตอนที่สู้กับพวกโยฮันด้วยหรือเปล่ามันใช้อาวุธแบบใช้อาวุธต่างๆคือตอนที่สู้กับคาเงโอะที่ว่าใช้แบบไม้ถูพื้นกับยาอะไรนะยา
มันน่าจะรวมแบบว่าปีเตอร์ใช้อาวุธทั้งหมดเลยปีเตอร์ร่างใช้อาวุธทุกอย่างประมาณเนี้ย
ใช่ที่มัน คือถ้าพูดถึงปีเตอร์นะผมคิดว่าปีเตอร์ไม่ได้เก่งในด้านแบบด้านใดด้านหนึ่งอะแบบเด่นไปด้านใดด้านหนึ่งเหมือนพวกสาวคนอื่นอะมันเก่งในความน่าสมดุลมากกว่ากับการใช้อาวุธนะ
บาลานซ์
มันจะใช้อาวุธนะ balance นะให้สาย balance ดีกว่าปีเตอร์นะก็มันรู้วิธีการแก้ไขแก้ปัญหาเนาะก็คืออย่างเช่นตอนสู้คาเงโอะก็ใช้เป็นไม้ถูพื้นชุบยาสักอย่างนะครับยาที่แบบ ถ้าโดนเลือดไปจะให้แบบมันแสบมันเจ็บสักอย่างผมจะไม่ผิดนะมันใช้วิธีแก้ปัญหาแบบเฉพาะหน้าเอาถ้าอย่างตอนสู้กับพวกแบบ สู้กับโยฮันเนาะมันก็หาวิธีแบบใช้อะไรที่แบบเป็นประกายไฟให้เกิดประกายไฟตอนอยู่ในที่มืดเพื่อให้ได้แบบให้สามารถตอบโต้โยฮันได้เนาะมันก็มีวิธีแก้ไขปัญหา
ใช่
คุณนัทตอนสู้กับราฟาเอลนี่คือเรียกราฟาเอลนาธานาเอลนี่คือมันใช้สู้ยังไงผมลืมละ
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่เคยสู้กับราฟาเอลเลย
<laughs> ตอนที่มันสู้กับนาธานาเอลนี่คุณคิดว่ามันสู้ยังไงลืมไปจะไม่ละมันสู้ยังไงนะมันใช้วิธีสู้ยังไงลืมไปละต่อยไปเรื่อยหรือไงลืมไปละ
หมัด ต่อยต่อยไปหลายๆชุดหนัก
จำได้ผิดแล้วราฟาเอลนี่คือไม่ spoil ได้ดีกว่าเดี๋ยวรอให้ถึงตัวก่อนค่อยพูดเนาะก็
ๆโอเค
เวพอนปีเตอร์ สาวกได้อยู่เนาะสู้สาวกได้อยู่เนาะเอาสาวกนะ
ประมาณสาวกแล้วกันต่อไป
เบสนาธานาเอลร่างต้นเนาะ
ร่างต้น
ร่างยังไม่ได้ลบยาเนาะร่างต้นก็สาวกแหละแต่จะเหนือกว่าเวพอนปีเตอร์ไหม
ร่างต้นก็สาวก
รู้สึกว่าตอนร่างแรกถือว่าเอาพระเอกมาค่อยนะแทบไม่อย่าหักขออนุญาตแฟนคลับนะคะอย่าว่าผมเนาะผมพูดตามตรงก็คือไม่ใช่ไม่เข้านะตีไม่โดนมากกว่าเพราะว่าไอ้พระเอกไอ้พวกไอ้เปโตรพูดเองเลยว่าถ้าโจมตีโดนล่ะแค่บีบมือเฉยๆอ่ะก็เจ็บแบบปวดแล้วถ้าต่อยโดนน่าจะเจ็บอยู่แต่ว่าแบบแค่ผมว่าแค่พลังกำลังอ่ะคือน่าจะเอาทำอะไรพระเอกไม่ได้เพราะว่าเปโตรแบบตอนที่สู้ในลิฟต์เนาะคนนั้นเนาะที่มันสามารถปัดได้หมด
อ๋อใช่ใช่ใช่
ผมคิดว่าถ้าปัดได้หมดก็ไม่น่าจะได้ผลอะไรเยอะคุณคิดว่าแบบมันจะเหนือกว่าร่างเวพอนปีเตอร์ได้ไหมถ้าแบบจะให้เหนือกว่าไหม
คิดว่าน่าจะไม่น่าจะเหนือกว่าแต่พอสู้ได้
จะให้เหนือกว่าไหมหรือจะให้หลังดี
เอาให้หลังดีกว่า
หลังเนาะอ่ะอีกร่างหนึ่งละ100%รู้สึกว่ามันจะมีข้อเสียเยอะนะคืออยู่ได้มัน3 นาทีคือมันเป็นการแบบท่าปิดตายตัวเองแต่ว่าเป็นท่าปิดตายตัวเองเนี่ยแล้วก็ กล้ามเนื้อมันจะเกิดอาการเกร็งเนาะมันจะเกร็งทำให้ขยับร่างกายไม่ได้ถ้ามันอยู่เกิน10 นาทีจะไม่ผิดนะถ้าผิดขออภัยเนาะแล้วซึ่งพระเอกมันรู้จุดนี้มันก็เลยแบบสามารถแก้ทางได้ผมก็เลยแบบ ไอ้เรื่องพละกำลังถ้าต่อยโดนจริงๆอ่ะถ้าต่อยหมัดรัวๆใส่พระเอกแบบโดนจริงๆอ่ะพระเอกตายเลยนะคุณจริงว่าเปโตรตายเลยถ้ามันแรงต่อยโดนเนาะ
ใช่ใช่
แรงมันเยอะแต่ตอนนี้ถ้าพูดตามเรื่องนี่คือต่อยไม่โดนอ่ะคือมันต่อยไม่มันแทบไม่โดนพระเอกแล้วพระเอกมันแบบหลบได้หมดเลยส่วนใหญ่
มันโดนปีเตอร์ต่อยไม่กี่ทีก็ขยับไม่ได้นี่
เอาไงดีอะจะให้ไหนดีก็มันคือไม่รู้ว่ะแต่ผมว่าผมไม่อยากจะแบบว่าอะไรเยอะเพราะว่าแบบกลัวแฟนคลับแบบนายมันเยอะนะเดียวมันเยอะนะเนาะ
เอาเป็นว่าพลังมันอะพลังมันโกงแต่ว่าข้อเสียมันเยอะเกินก็เอาเหนือกว่า
อืม ให้เหนือกว่าเบสไหมให้นำหน้าเบสพอแล้วบอก
เอาเหนือกว่าร่างเบสอะใช่เอาเหนือกว่าร่างเบส
ไอ้100%กับเบสกับร่างยามันต่างอะไรวะร่าง100%คือมันอ๋อมันมีร่างโดบอ๋อร่างไอ้ดักนะฮะเอลคือตอนที่มันโดบยา3 นาทีผมจำผิดขออภัยเนาะร่างทัน100%นี่คือมันไม่ใช่ตอนโดบยาขั้นสุดเตอก็คืออันนี้ให้เหนือไปก่อนก็คือถ้าเป็นร่างดักก็คือร่างที่มันอยู่ได้3 นาทีแต่แรงจะเยอะขึ้นแบบหลายหลายสิบเท่าอ่ะนะ
เอาเหนือกว่าร่างเบสไหม
ผมไม่แน่ใจมันเหนือกว่าร่างดักนี่มันเอาจริงๆอะถ้าพละกำลังอะเหนือกว่า100%แน่นอน100%ผมมั่นใจแต่คือมันมีจุดข้อเสียตรงนี้อย่างเดียวคือตรง100%อะไม่ต้องอยู่3 นาทีก็ได้อยู่เรื่อยๆประมาณ10 นาทีเนาะแต่10 นาทีแต่ไม่ตายนะถ้าแบบหยุดใช้ก่อนแต่คือถ้าเป็นสามไอ้ดักนะเอลนี่คือ3 นาทีนี่คือการันตีว่าตายแน่ๆถ้าเป็นท่าปิดถ้าเป็นท่าแบบยอมตายอะท่านี้
ข้อเสียมันเยอะเกินนะฮะในเอลอะ
คุณนัทคิดว่าไงก็เสียเยอะแต่พละกำลังเนี่ยเยอะกว่าเดิมไม่แน่เยอะกว่า100%แน่ๆคุณจะให้ยังไง
เอาเหนือกว่าร่าง100%ไหม
แต่ข้อเสียมันเยอะสิผมเลยแบบไม่อยากให้นำ100%เท่าไหร่อะ
แต่ว่าถ้าเกิดมันเจอคนที่ไม่ใช่ปีเตอร์ก็อาจจะจัดการได้นะ
ให้เหนือกว่าไหมคุณน่าจะให้เหนือกว่าเนาะผมก็เห็นด้วยอยู่
เอาเหนือกว่าร่าง 100%
ตอนนี้ถึงตัวที่เราคิดว่าแบบสรุปมันกากหรือมันเก่งกันแน่อะอ่ะ
พรามอะไร
ไอซีโมน
ซีโมนร่างพรามเหรอ
ร่างพามคือตอนที่ผมมาตอนแรกครั้งแรกเนาะที่มันร่างพามที่มันใช้ท่าไอ้ คลื่นอะไรนะลืมมาละคลื่นดาบกับพัดปาลีแต่จำชื่อไม่ได้เนาะผมขออภัยเนาะ
ร่างที่ ก่อนจะโดนตัดแขนใช่ไหม
น่าจะร่างส่วนจัดแขนคือผมขอพูดถึงตอนนี้เนาะระหว่างไอ้ดาบผีกับไอ้ซีโมนเนี่ยผมคือผมอยากไม่เห็นมันไม่เคยมันสู้กันตรงๆแบบเต็มๆไงให้แบบเอาแบบไม่ต้องไปแบบมีโกงแบบใช้ยาแบบหลอนประสาทอะผมไม่รู้ว่าสองคนนี้ใครเหนือกว่าเนาะแต่คือผมคิดว่าถ้าไม่
เอ้ยถ้าเอาจริงๆถ้ามันสู้กันอ่ะไอ
ยังไงซีโมนก็น่าจะเหนือกว่า
ซีโมน รุ่นก่อนเก่งกว่า เพราะว่าซีโมนรุ่นใหม่ก็โดนสวนไปเยอะอยู่
ตอนที่ไปหันโดนตอนโดนยานะ
ก่อนที่จะโดนยาโดนไปเยอะเลย
อ่าคุณจะให้ไงร่างพามอะให้อัครสาวกอาจจะให้เหนือกว่านะไฟเอลไหมเออนะนะไหน <laughs> ชื่อมันเอลเหมือนกันขออภัยนะคือคุณจะให้มันเหนือกว่าไอ้ร่างเบสนะฮะเอลไม่ได้จะให้แบบหลังเลย
เอ่อให้นำดีกว่านะ
เพราะว่าแบบ บทที่บทมันส่งมามันดูกากอะ <laughs> แพ้หลายคนเลยอะคิดว่า
บทอาจจะไม่อำนวยก็ได้บทอาจจะไม่อำนวยก็ได้
อ่ะจะให้ใครอะคุณคิดจะให้เหนือกว่านะฮานาเอลไหมอะให้เหนือกว่าเบสนะเบสไหมอะ
อ่าให้เหนือกว่า
ให้เหนือกว่าร้อยไหม
อื
ผมคิดไม่น่าเหนือกว่าร้อยนะเพราะว่าไอ้
ม ไม่น่าได้
อะไรพวกไอ้น้องกึมคังเนี่ยมันแบบ น่าจะแค่มาร่างเบสของทานเอลแค่นั้นแหละเขาเทียบเขาคิดกันนะไอ้ซีโมนยังแบบค่อนข้างจะหนักมืออะผมคิดว่าแบบให้เหนือแค่ร่างเบสพอแล้วผมว่านะ
เดี๋ยวว่าร่างเบสก็โอเค
ต่อไปอีซอสโกดโกดชื่ออะไรยูยูอิจิยูจิยูจิกะยูอิกะเออจำชื่อไม่ได้อะอีหนูเนี่ยอีหนูเนี่ย
แล้วผู้หญิงดาบผีกัน
ผู้หญิงดาบผีเนี่ยผมไม่ ถ้าพูดถึงความเก่งตอนสู้กับปีเตอร์นี่มันถือว่าปีเตอร์เอาจริงไหมก็ไม่ได้เอาจริงเนาะตอนใช้ดาบเนาะปีเตอร์ก็ถือว่าค่อนข้างชิว
ก็ ให้ ประมาณ A ไหมเพราะว่าฝีมือมันไม่ค่อยแบบ
เอเหรอ เอาจริงๆอ่ะ
ไม่ค่อยตึงขนาดนั้นนะ
เอาจริงๆอ่ะผมคิดว่ายูจำชื่อไม่ได้นะอีผู้หญิงดาบเนี่ยมันเหมือนไม่ได้แบบเป็นสาวกตัวจริงอ่ะเหมือนตัวจริงคือนี่มากกว่าสองคนเนี่ยอีคนเนี่ยอีโออ่ะ
ใช่ใช่มัน เป็นตัวปลอมตัวจริงคือไอ้ผู้ชายคนหนึ่ง
ผมคิดว่าดูตอนปีเตอร์สู้มันถ้าแบบดูวิธีแก้ทางยาหลอนประสาทอ่ะก็อีนี่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเท่าไหร่เพราะว่าโดนปีเตอร์ฟันแขนขาดจะไม่ผิดใช่ไหม
ไอ้ผู้หญิงเนี่ยดาบผีเนี่ยมันเก่งเพราะว่ามันมียาหลอนประสาทนั่นเฉยๆแต่ถ้าเอาสู้เพียวๆโดยไม่มีน้ำหอมอะไรนั่นน่ะก็สู้ใครไม่ค่อยได้
ถ้าจริง แพ้ซีมูน
เออแพ้ซีโมนเลย
อ่ะ ผมให้ร่างเอแล้วกันนะ
เออประมาณเอ
อ่ะต่อไปเบสสเกโอคือร่างไม่ใช่เลือดเตือ
ถือว่ามันก็เก่งอยู่นะร่างแรงเยอะ
แรงเยอะอ่ะ เอถ้าเป็นร่างแรงร่างปกติแล้วตอนนั้นผมจำตอนนั้นคือเหมือนสึกว่าจะปีเตอร์ก็ไม่ได้ตึงมากเนาะตอนนี้สู้แล้วถ้าไม่ใช่เลือดไม่ใช่เลือดเตือ
ยังตอนยังไม่ได้เลือดก็ถือว่ายังสวนได้ยังสู้ได้ยังชิล
ส่วนได้แต่พอใช้เลือดอ่ะมันจะลำบากขึ้นละ
เพราะว่ามันโดนเลือดไม่ได้
คืออย่างตอนที่สู้ทาเดียอาร์ตอะผมให้เป็นร่างเบสนะที่สู้ทาเดียอาร์ตนะเพราะมันไม่ใช่เลือดตอนสู้ทาเดียอาร์ตเนาะก็ค่อนข้างโดนทัดแบบยำไปเละเหมือนกันถ้าเป็นร่างเบสนะถ้าไม่ใช้เลือดนะ
จะเอาเหนือกว่านาฮานาเอลร่างเบสไหมหรือไง
ให้แรง ไม่ให้เหนือกว่าผมไม่ให้เหนือกว่าผมรู้สึกว่าไม่ได้แรงเยอะกว่าเท่านานาเอลอะเพราะคาเอลผมพูดเองว่าในสองคนอะถ้าเป็นร่างต้นๆอะมีแค่ฟิลิปกับไทเอลเท่านั้นที่แบบจะแรงเยอะที่สุดในสาวกอะแล้วคุณคิดดูขนาดว่าทัดแรงไม่เยอะเท่าพวกไอ้สองคนเนี่ยเท่าไอ้นานาเอลกับฟิลิปอะยังต่อยคาเอลเข้ากันปะผมเลยคิดว่าไม่น่าให้เหนือกว่าเบสทาเอลได้ให้หลังได้ไหมเห็นด้วยผมไหม
อืม เอาเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
คือขนาดทัดมันแรงไม่เยอะเท่าพวกไอ้สองไอ้ฟิลิปกับฮานาเอลนะมันยังตีเข้าอ่ะแต่เลือดเนี่ยอ่ะเนี่ยลำบากคือถ้ามันคือตอนเนี้ยปีเตอร์ลำบากละเปโตรลำบากละคือต้องหลบแบบหลบเลือดได้แล้วเวลาสู้เนาะ
ใช่ต้องหลบ
เอาจริงถ้าเปโตรไม่ใช่อาวุธแบบหาแบบพวกแบบไอยากับไม้ถูพื้นอะยาอะไรนะยาเช็ดพื้นยาที่ผมจำไม่นะมันแบบมันแก้ทางที่ว่าสู้ได้พอสู้ไหวไหมถ้าไม่มีอาวุธอะ
เออมันก็สู้ได้แต่อาจจะใช้เวลานานหน่อย
นานกว่านี้ไงนะ
ใช่เพราะว่ามันกว่าจะถึงตัวมันก็ยากเพราะว่าเลือดมันเวลามันต่อยอะไรเลือดก็อาจจะสะบัดไปมาไปมาก็ได้
ให้เหนือกว่าร่างเบสได้อยู่นะแต่ไม่รู้จะเหนือกว่าร่างไม่รู้จะร่างเหนือกว่าร่างเบสนะเอลหรือเปล่าไม่แน่ใจอะไคโอนะ
แต่ตามทีแล้วมันก็แค่เลือดเฉยๆปะเหนือกว่าร่างเบสอะ
เหนือกว่าให้เหนือกว่าเนี่ยบอก ถ้าพิษผมไม่แน่ใจว่าอย่างผิวนะเอลที่มันแข็งๆเนี่ยถ้ามันโดนแบบเลือดไคโอไปมันจะเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็น่าจะเข้านะเพราะว่าเหล็กอะไรยังละลายเนี่ย
เราจะให้เหนือกว่าเบสนะเอลเพราะแล้วแต่ไม่ให้จะให้เหนือแต่ไม่รู้จะให้เหนือกว่าซีโมนร่างซีโมนคนก่อนไหม
อันนี้คือพลังเลือดใช่ไหม
พลังเลือดละ
เหนือกว่าร่างเบสนะฮะไนเอลแล้วกัน
เราจะให้เหนือกว่าพามไหมอะให้เหนือกว่าพามของไอ้ร่างพามของไอ้ซีโมนไหม
โอ้ซีโมน่าจะหลบได้อะ
แบบพี่น้องกลุ่มขังแค่แรงมันดูยังไงก็แค่แรงเองหลบไม่ทันเลยไม่อยากจะแบบว่าซีโมนแต่แบบ
แม้แต่ในรูปนั้นมันเป็นอันนี้ไงร่างก่อนที่มันจะ โดนตัดแขนนี่
แขนขาดเนาะเออผมว่ามันเกี่ยวนะผมก็ลืมไปผมขออภัยเนาะคือคนเราอะถ้าแขนขาดไปข้างนึงหรือแขนหายข้างนึงอะสมดุลในการเคลื่อนที่บอกว่าเคยฟังแพทย์ฟังว่าจะหายประมาณ50%ในการเคลื่อนที่อะมันจะแบบ
บาลานซ์อะไรหายไป
เคลื่อนไหวยากขึ้น เวลามันจะหายไปงั้นก็ถ้าเป็นอย่างเป็นร่างแบบที่โดนแขนขาดน่าจะให้เหนือไอ้ไคโอร่างบัตรเหนือกว่าแต่ตอนนี้ให้หลังเนาะไอ้ลุงนี่บทน้อยไอ้เหี้ยตอนแรกๆมันบทเยอะนะเหี้ยที่แบบไปเจอกับไอ้เหี้ยแว่นที่มันใช้ไอ้ มีคู่อะบทเยอะอยู่ดูเก่งนะแต่พอแบบหลังๆมาบทมันไม่ส่งแล้วมันตัวอะไร <laughs> มันไม่มันสู้ยังไงไม่
มันก็
เก่งอะ
ทั่วไปเป็นคนที่สู้ได้ทั่วไป ไม่ได้โดดเด่นอะไร
จะให้ยังไงดีจะให้แรงบีพอไหมประวัติของแกไม่นัดประวัติคุณลืมบอกประวัติของมันคืออาจารย์สอนนักฆ่ากอรี่นะ จะให้เหนือกว่าไอ้ออกโตแมนไหมหรือจะให้หลัง
เหนือกว่าไอ้สองพี่น้องกันน่ะ
เอาแค่นั้นพอมันก็เออก็จริงเนาะไม่คือตอนคือไออาจารย์เนี่ยเคยโดนไอ้นะไอ้ที่มันใช้ไอ้เนี่ยไอ้
ไอ้แว่นนั่นเหรอ
แซงโดเนี่ยตัดขาใช่ไหมพี่จะแซงโดตัดขาใช่ไหมไอ้นี่มันแรงบีเองนะแต่มันแพ้แล้วโดนตัดขาให้อ่ะเหมือนว่าต้องกากกว่าใช่ไหม
ใช่ ก็กากกว่าแน่นอนอยู่แล้วก็เหนือกว่าแค่
เอาให้แรงบีแต่เอาให้แรงบีไหมแต่อยู่หลังบีสุดบีสุดอะบีข้างหลังสุดอะเอาไหม
เอาตอนนี้เอาอยู่หลังอยู่นำหน้าสองพี่น้องนั่นก่อนอันนั้นใครบ้าง
ไม่ให้มันแรงบีหรอมันก็เก่งอยู่นะ
เดี๋ยวรอดูไปก่อนเดี๋ยวค่อยสละอันดับทีหลังก็ได้
ต่อไปชิมแปนซีไอ้เชี่ยนี่มันดูเก่งเขามันเจอไอ้อียูนาเฉยเลยที่มันกีดูเก่งนะความจริงไม่ได้เก่งนะ
ตามในเรื่องนี่มันอยู่แรงเอใช่ไหม
จำไม่ได้เอมั้งจะเอไม่ก็บีจำไม่ได้สักอย่างบีปะเอ้ยแรงดีดิ
ผมว่ามันจะอยู่
อีนี่ไม่ค่อยมันไม่ค่อยตัวหรอก
มันอยู่สูงกว่าแรงอะไรนะที่พวกพระเอกปลอมตัวมันพระเอกแรงดีใช่ไหม
มันแรงบีไม่ก็เอเหมือนมันปลอมตัวมาเป็นแรงเหมือน
ไม่ A ก็ B แหละจำไม่ค่อยได้นะ
มันตัวมันกากอะตัวมันแบบไม่เด่นนะมันจำไม่ได้
มันก็โดนไอ้สองพี่น้องนี่สวนอยู่นะถ้าจำไม่ผิดอะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก
โดนสวน จะให้ยังไงจะให้เหนือกว่าอีอันนี้ไหมอาจารย์นี่ไหมหรือว่าไม่เหนือกว่า
อ่าดูทรงน่าจะเก่งกว่า
<laughs> คิดกันเหรอเออก็มันเป็นตอนหลังๆมันต้องเก่งกว่าตัวละครต้นๆเนาะเนาะ
หรือเอาเหนือกว่าอาจารย์นะแต่อยู่ประมาณ B ไหม
หรือเปล่า จะให้กากเลยหรือแรงบีอะ
ประมาณ B ดีกว่าเพราะมัน
อ่ะบีแต่หลังนี้
ก็เก่งอยู่มันก็เก่งอยู่
หลังนี้เนาะ หลังนี้เนาะ
ใช่ใช่
อ่ะต่อไปแซงโดอ่ะขอพูดเลยตามความคิดผมอะผมจะให้มันหน้าออกโตแมนเลยแรงบีอะ
ทำไมครับ
ก็เก่งนะเขาว่าตอนปีเตอร์สู้มันก็ไม่ตึงหรอกอะแต่มันก็ดูเก่งกว่าอีออโตแมนนะ <laughs> ตามบทมันนะบทส่งมันอะจะเอายังไงคุณจะเอาไงความคิดคุณอะว่าจะให้แรงเบียร์แรงอะไรดี
ต่ำกว่าไอ้ลิงอะ
ให้ต่ำกว่าลิง ลิงมันเก่งนะเหรอไม่คิดมันเก่งนะตามตรงนะความคิดผม
ก็ไม่รู้อ่ะรู้สึกว่าลิงมันเก่งตอนที่อ่านรู้สึกว่าไอ้ลิงมันก็พอมีของอยู่อ่ะ
แต่มันแพ้พวกยูนาเนาะผมขอให้หน้าลิงได้ไหม
ได้ครับได้ได้ได้ มันก็อยู่ประมาณนี้แหละมันก็คงไปได้ไม่ได้ไกลมากกว่านี้
อ่ะ ลิงเนาะ อ่ะต่อไป ต่อไปไอเด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยประธานบริษัทที่โดนไอ้ราฟาเอลไปขู่ถึงที่ไอ้
โอ้ โดนลาเฟลไปหาถึงที่มันก็เป็นบ้าเลยเนี่ย
<laughs> ถ้าไปปีเตอร์ไม่แบบไปกล่อมเนี่ยจะแบบโรคประสาทแตกไง
ก็แค่คนธรรมดาที่แค่เป็นแบบหัวหน้าของอะไรนะเฉยๆปะ
ก็ ถ้าสู้จริงๆเนี่ยพอสู้เหรอมันต้องมีความเก่งแหละปะไม่แน่ใจว่ะเราไม่เคยเห็นมันสู้แค่อโนกันไหม
ไม่น่าจะทำอะไรได้นะ
จำไม่ได้อ่ะ มันไม่เคยสู้ด้วยซ้ำอ่ะมันแค่มีรวยมันแค่ลงแค่ไหน
ไม่ไม่เคยสู้เลยไม่เคยสู้เลยกากกว่ายูนาไหม
อันโนไหมอันโนไหมไม่เคยสู้ไม่อยากจะตัดสินเถอะ
อ่างั้นก็ได้งั้นก็ได้
ไอ้ที่น้องกล้ามอะ <laughs> สาวใหญ่นักกล้ามไป
พี่น้องกล้าม สาวใหญ่สาวใหญ่
ไอ้อันนี้มันโผล่มาภาคไหนนะลืมไปแล้วจำไม่ได้มันโผล่มาภาคไอ้ซีโมน
โผล่มาช่วงโยฮันโยฮัน
หรือว่าภาคไอ้ โยฮันใช่ไหมอ๋อที่มันเป็นบริการไอ้นั่นบอกว่าวะที่มันเป็นเลขาบอกว่าวะ
ใช่ ที่มันกันก่อนที่ไอ้เลขามันจะเข้าไปห้องอะไรนั่นน่ะ
เลขาเหรอ อ่ามันโดนใครตบไปโยฮันตบใช่ไหมพี่ใช่ไหมโยฮันเป็นคนตบใช่ไหมใช่ผิดอ่ะ
โดนโย ฮันตบ
ผมอ่านมาเนาะนะคนนั้นอ่านทีหลังผมเลยลืมหน่อยถ้าเป็นหลังๆแบบช่วงก่อนๆมันจะลืมนิดนึงเลยเออ จะถามว่ากากไหมไม่กากนะเพราะมันเจอสาวกไงมาเลยบทดูกากเนาะว่าตามตรงไม่น่ากากนะ
ฝีมือน่าจะอยู่ประมาณ A ป่ะ
แต่ไม่น่าเกินกว่าไอ้ซอสโกดอะเพราะมันน่าจะไม่เกินนะคุณว่าไหม
ก็คงว่าประมาณนั้นนะ
ไม่ผมให้แรงบีพอแล้วบอกไม่ได้เก่งนะ <laughs> จริง
เฮ้ยแต่มันก็ พอได้อยู่นะเออแล้วแต่มันก็ไม่ได้เก่งเนาะเออเหนือกว่าไอ้ปลาหมึกไหม
ไม่แน่ใจว่าบทมันส่งที่แบบ มันเป็น ไม่แน่ใจคือผมไม่แน่ใจว่าบทมันส่งให้แบบอัครสาวกดูโกงกว่าหรือแบบมันกากจริงผมไม่แน่ใจไง
ตอนเนี้ยอ่ะอยู่ประมาณ B ป่ะแต่ไม่แน่ใจว่าจะให้เหนือกว่าไอ้ปลาหมึกหรือเปล่าอ่ะ
ไม่น่าให้เหนือปลาหมึก ไม่อยากให้เหนือปลาหมึก ไม่อ่ะคือบทมันดูไม่ได้เก่งกว่าปลาหมึกแต่ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับว่าเจอสาวกเลยดูกากเปล่าไม่รู้มันเก่งกว่าหรือเปล่าบทมันดูกาก
แต่พูดถึงมันเป็นอะไรนะเป็นบอดี้การ์ดปะก็น่าจะเก่งแหละไม่งั้นมันก็คงตายนานแล้วดิ
งั้นก็ให้สักอ่ะหน้าน้ำหน้าบริการนะใครวะ
อโนไหมไม่รู้
ใครอ่ะไม่คุ้นนั่นให้ใครวะผมอ่านไม่เคยเจอหน้ามันใครวะ
<laughs> ยังจำไม่ได้เลย
ใครอ่ะ
เอาอันโนไหมเราไม่รู้อ่ะ
ไม่เคยเห็นหน้าใครวะลูกตัวประกอบจริงๆแล้วไม่รู้จักไว้
<laughs> เราจำไม่ได้จ้ะ
อ่ะเบดโยฮันนะเบดตอนแบบไม่อยู่ร่างไม่อยู่ร่างมืดนะไม่อยู่ที่มืดนะอ่ะคุณคิดจะให้เหนือใครให้เป็นร่างแบบเฉยๆไม่อยู่ที่มืดนะให้เหนือกว่าไอเบดคาเอโอไหมให้เหนือกว่าไหมแล้วให้
ให้เหนือกว่า
ลิงให้ยังไง ทำไมคนนั้นให้เหนือกว่าเพราะอะไร
ถึงมันตาบอดแต่มันก็บอกว่าในเรื่องเนี่ยถึงจะอยู่ในที่แสงสว่างอะไรไงมันก็มองมันก็ถือว่ารู้ว่าแบบอะไรอะไรอยู่ตรงไหน
อาจจะให้เหนือกว่าคาเอโอไหมหรือว่าให้อ่อนกว่า
เหนือกว่าร่างเบสนะกันเหนือกว่าร่างเบสคาเงโอะ
เออ มาต่อไปร่างที่มืดอะร่างที่ใช้แบบมันจะใช้ที่มันใช้ร่างที่มันใช้ลำสีเอ็กโคแบบในการจับตำแหน่งศัตรูในที่มืดอะนะร่างนี้จะให้เหนือกว่ายังไงจะให้คุณมันวิเคราะห์นี่จะให้ยังไงดี
ร่างนี้มันก็ทำพระเอกนี้ตึงมือใช่ย่อยเลย
คือพระเอกจริงๆถ้าแบบไอ้โลฮันไม่ต่อให้ก็น่าจะแบบเกือบแตกเหมือนให้ดูเลย <laughs> ให้เหนือกว่าเบนฮานาเอลไหมคือตอนนี้ต้องคิดก่อนว่าไอ้โยฮันเนี่ยต่อยฮาเอลเข้าหรือเปล่าอะโจมตีเข้าหรือเปล่าอะไอ้นี่ถ้าเรื่องแบบเหนือกว่านี่น่าจะเหนือกว่าในที่มืดนะแบบยังไงก็แบบเหนือ่กว่าในที่มืดแต่ว่าเรื่องโจมตีเนี่ย
จะ แต โยฮันมันจะเป็นสายใช้อาวุธปะ
ใช้แบบพวกแบบ
ใช้มีดอะ
มันมีมันใช้แล้วจะมันใช้เป็นเคียวโซ่เคียวอะจะไม่
มันใช้มีด
ใช่ลืมไปละ
มีดคาลัมบิดอะไรนะ
ไอ้มีดคาราบิดกับไอ้หมัดไอ้โยฮันเนี่ยมันต่อยเข้าหรือเปล่าอะคือในที่มืดอะไรยังไงก็เหนือกว่าผมเชื่อนะ
อันนี้
ยังไงก็แบบไอ้
ถ้าเกิดมันใช้มีดแทงไอ้นาฮานาเอลอะนาฮานาเอลอาจจะแบบไม่รู้สึกอะไรก็ได้
ถ้าต่อยอะ
ไม่รู้อ่ะในเรื่องไม่รู้ว่ามันต่อยหรือเปล่าจำไม่ค่อยได้
ต่อยเห็นต่อยมีอยู่ต่อยอยู่ต่อยก็ต่อยเยอะอยู่นะแต่แบบไม่เยอะเท่าแบบใช้อาวุธไงแต่คือถ้าปีเตอร์ร่างไอ้ ที่ว่าสู้กับหมอมันยังแบบต่อยแล้วมันยังเจ็บมือนะผมไม่แน่ใจว่าแบบหมัดมันจะแรงเท่ากันหรือเปล่าไม่รู้ว่าหมัดจะแรงเท่ากันไหมผมไม่แน่ใจตอนเนี้ยเอ็นโยฮันมีจุดมีข้อเด่นข้อด้อยสองข้อคือต่อยทางเอวเข้าหรือเปล่ากับมันอยู่ที่มืดได้อยู่ที่มืดแล้วคือมันเหนือกว่านี่มันเหนือกว่าอยู่แล้วเหนือกว่าทุกคนอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะโจมตีเข้าหรือเปล่าถึงจะอยู่ที่มืดไปยังเหนือกว่ายังไงถ้าตีไม่เข้าก็เสียความไร้ความหมายผมว่าถ้าไม่เข้าเลยคงเป็นสาวกไม่ได้หรอกมั้งมันต้องเก่งเข้ากันมันต้องพอมีฝีมือใกล้เคียงอยู่มั้งมันตีไม่เข้าเลยก็เกินผมว่า
เออ เอาเหนือ เอ๊ะแต่มันเคยเตะไอ้นั่นเนี่ยปะวะถ้าจะไม่ผิดอะไอ้คายิโอตอนที่มันกลับมาหายไอ้พวกอัครสาวกอะที่มันยังไม่เปิดหน้าล่ะ
เตะใคร ใช่ใช่ใช่เคยเตะ เตะแต่ว่าเตะไม่โดนปะเตะโดนไหมเหมือนเตะไม่โดนปะเตะโดนไหมลืมไปละ
หลบ หลบหลบหลบได้หลบได้หลบได้
ผมว่าคือในพละกำลังก็ต้องแบบเหนือมนุษย์อยู่แล้วเหนือกว่ามนุษย์อยู่แล้วผมว่าต้องเตะเข้าอยู่แหละคือไม่ถ้ามันแบบเตะโจมตีไม่ได้แบบสู้ใครไม่ได้เลยมันจะเป็นสาวกได้ไงพูดถึงใช่ไหมล่ะมันต้องแบบโจมตีกันเข้าอยู่แล้วบ้างแหละผมว่านะ
อ่ะไอเลือดคางิโอเนี่ยอาจจะหลบได้สบายเลยก็ได้นะ
อืมนั่นคือผมคิดว่าคือการที่มันจะบอกว่าตีไม่เข้าเลยเพราะเป็นไปไม่ได้เพราะมันสาวกเหมือนกัน
เอาเหนือ
get ปะมันดับเท่ากันอะถ้าแบบตีไม่เข้าเลยจะเป็นสาวกได้ไงมันจะแบบมันก็ต้องกากมันก็กากเกินผมว่านะเออขั้นให้ผมให้เหนือกว่าเบสผมให้เหนือกว่าเบสผมให้เหนือกว่าบัตรไคโอด้วยซ้ำความจริงนะเหนือกว่าซีโมนด้วยอยากให้เหนือกว่าด้วยซ้ำความจริงอะเพราะซีโมนไม่น่าโจมตีโดนอะถ้าอยู่ที่มืดนะ
ใช่ใช่ เออว่ะ
ผมให้เหนือกว่าซีโมนเนี่ยคุณคิดว่าซีโมนจะโจมตีโดนเหรอถ้ามันมืดเลย
ก็จริงเนาะเออลืมคิดไปเลย
ไคโอมันจะสาดเลือดโดนเหรอ
ก็ใช่ <laughs> เออเนาะ
เออ อ่ะให้เหนือกว่าร่างพามเอ้ยไม่รู้ว่าร่างพามนี่มันเก่งขนาดไหนอะมันมาเจอร่างแก่แล้วอะ อ่ะให้นะให้เหนือต่อไปอีจีวอนเนาะ ตอนที่มันเจอกับโยฮันนี่คุณนัทจำได้ไหมผมไม่ดูนานแล้วนะคุณนัทจำได้ไหมมันสู้ยังไงบ้าง
ครั้งแรกกันเหรอที่มันเจอครั้งแรกกันเหรอ
ที่มันสู้ครั้งแรกในที่มืดเลยอะตอนแรกเหมือนจะเหนือกว่านะเหมือนจะเหนือกว่าอีโยฮันแต่ตัวโยฮันมันอ่อนมันตอแหลไง <laughs> ไม่รู้ว่าผมอยากให้มันสักแรงเอแต่หลังอีดาบอะผมคิดว่าตอนนี้ที่มืดถ้าคนนั้นไม่ใช่โยฮันแต่เป็นพวกแบบคาเงโอะหรือแบบเป็นพวกแบบไอ้แบบคนที่แบบมันไม่มองที่มืดไม่ได้อะเขาแบบน่าจะเหนือน่าจะพอสู้ได้อยู่นะแบบถ้าแบบอยู่ที่มืดจริงอะผมอยากให้เออะ <laughs> เป็นหลังอันนั้นเฉยๆ
ไปใครอะ
ต่อไปอีนี่อ๋อไอ้ที่นี่ใครวะ อันนี้ใครอะนะ
ไอตัวนั้นปะวะที่มันมาฆ่าไอตัวตลกอะ
อ๋อ
ที่มา
ตัวประกอบอะ
ที่มาใช้ซี่โครงอะ
<laughs> ตัวประกอบอะโอเดีย
อ่า
ตัวประกอบ
กากกว่าลิงอะ
ผมจำไม่ค่อยได้แล้วแต่คนนั้นแล้วกันเนาะกากกว่าลิงเหรอ
กากกว่าลิงแล้วกัน
โล ใช่เหรอ
มันโผล่แป๊บเดียวมันตายแล้วนะโผล่แป๊บเดียวไม่ทันไรโดนปีเตอร์ฆ่าแล้ว
ต่อไปโจ๊กเกอร์
กาก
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 กาก กากแน่ๆอะแต่ไม่รู้ว่ากากกว่าใครอะ
กากกว่าครูไหมเออ
ให้เหนือพวกนี้ไหมเหนือพวกนี้ได้ไหม
เออเหนือน่าจะเหนือกว่า อุ้ยเบสยาดเหรอ
อ่า เออร่างที่มันสู้กับใครวะที่มันสู้กับไอ้อะที่มันสู้กับไอ้พวกที่มันเป็นร่างนี้คือร่างที่มันหันหน้าจำฉันอยู่มันสู้กับไอ้ที่มันใช้ปืนที่มันยิงปืนอะไรนะจะได้ไหมที่มันใช้ปืนยิงให้อะไรนั่นน่ะนี่มันเอาปากปืนจ่อปาก
อ๋อ อ่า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 
ร่างเบดเหรอเบดก็สาวกอยู่ดีป่ะร่างเบดอะไอ้เหี้ย
ก็สาวกเลย น่าจะเหนือกว่าโยฮันล่างได้มั้งไงเพราะมันหลบ
ตอบสนองไอ้ตอบสนองนี่เข้าใจแต่ตอบสนองดีจริงแต่คือไม่แน่ใจว่าแบบที่มืดมันตอบสนองที่มืดได้เปล่าไม่แน่ใจนะแต่มันใช้เสียงได้นี่หว่าเออเอ้ยมันตอบสนองทางเสียงได้นะ
มัน
แต่ยังไงถึงจะตอบสนองทางเสียงได้ก็ไม่เหนือโยฮันอยู่ดีอะโยฮันก็เหนืออยู่ดีอะ
อันนี้แค่ร่างธรรมดาอันนี้แค่ร่างธรรมดาอยู่
ตอบสนองทางเสียงได้มัน อะจะให้ยังไงให้เหนือใครดีเหนือกว่านี่ไหมพามไหมได้ไหมได้ไหม
เออเหนือกว่า พามเหนือกว่าพาม
เอ้ยไม่ดีกว่าร่างเบดให้เหนือกว่าไคโอบแล้วเหรอไม่น่าจะเหนือกว่าพามอะร่างเบดอะมันยังไม่ได้
ร่างเลือดเหรอ
อ๋อคือไม่แน่จะไม่อยากให้หลบไม่แน่อยากไม่รู้ว่าเหลือบเลือดได้หรือเปล่าใช่ไหมร่างแรกใช่ไหม
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะหลบได้หรือเปล่า
อะเอาร่างอันนี้ให้เหนือให้มันเนี่ยอะต่อไปร่างไอ้ที่มันใช้หลายหลายหลายหมัดที่มันสู้ไคโอจะได้ไหมให้มันแบบเอามือใช้มืออะที่มันสู้ไคโอที่นู่นจะได้ไหมไคโออะ อันนี้เหนือกว่าแน่เพราะว่าตอบสนองดีแน่นี่ให้เหนือกว่าโยฮันโยฮันแน่ แต่ไม่เหนือกว่าไอ้นะฮานาเอลแน่อะ
อ่าคุณซักคิดว่าไงครับ
เอาไงดีจะให้เหนือ กับโยฮันถูกไหมคือร่างนี้มันคือการร่างเปิดการตอบสนอง 0.01%นะ อะ
อืม
โยฮันมันแบบที่เห็นที่มืดใช่ไหมแต่
ใช่
อันแค่แบบมีเสียงกระทบอะไรหน่อยหรือแบบมีอะไรที่เคลื่อนไหวแบบเหมือนจะเคลื่อนไหวหน่อยอ่ะมันจะมาตอบสนองแบบทันทีแบบแป๊ะเป๊ะเลยกันปะ
โอ้
มันคิดแบบถ้าแบบมีเสียงแบบโผล่เข้ามาหน่อยไม่ก็แบบมีอะไรจะเข้ามาแบบเป็นเสียงลมเสียงอะไรเข้ามาแบบเหมือนกับพออะไรกันต่อยมันจะมีเสียงลมนิดหนึ่ง get ป่ะแบบมีเสียงแบบ การเคลื่อนไหวอะ get ป่ะ
อ่าอ่า
มันก็ต้องได้ยินอะคือมันจะได้ที่แบบนั่นที่ฟิลิปมันใช้ระเบิดแสงระเบิดแฟลชแสงมันทำลายปราสาทประสาทหูอะฟิลิปมันบอกว่าที่เราใช้ระเบิดแสงที่มันทำลายประสาทหูเพราะแบบพยายามมันตอบสนองทางหูด้วยไง
อ่าฮะ อ๋อเออว่ะ
งั้นผมให้เหนือกว่าโยฮันเพราะละตอนนี้ร่างนี้นะแต่ไม่ให้เหนือกว่าร่าง100%เถอะต่อไปร่างที่สู้กับพระเอกสู้กับไอ้ปีเตอร์อะยังไงก็ให้เหนือกว่าสาวกผมให้ร่างนี้อะผมบอกผมอวยเลยอะ
ตึงตึงอะไรตึง
เพราะเปโตรพูดเองเลยว่าไอ้ทาริอาร์อะแบบไอ้เปโตรอะคิดมาหลายแบบหมื่นแผนแล้วแบบจะเอาไงทาริอาร์แต่คือพอสถานการณ์จริงมาไม่สามารถตอบโต้ได้เลยมันพูดเองเลยและผมขออนุญาตแก้ตรงไหมขออนุญาตพูดแบบล่วงหน้านะว่าแบบทำไมต้องให้เหนือกว่าไอ้นาธาเอลเนาะเพราะว่ามันมีฉากที่ไอ้น่าจะได้ที่ว่าไอ้ซีโมนพูดอะว่าแบบถึงแม้แบบจะพละกำลังแบบเหนือกว่าแค่ไหนเหนือกว่าไหนถ้าแบบความเร็วตามไม่ทันก็ไร้ความหมายจำได้มีฉากหนึ่งอยู่เนาะ
เออจำได้จำได้ใช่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 จำได้
จำได้ผิดอะ ถ้าผมเลยว่าจะให้ เหนือกว่าร่าง weapon ของปีเตอร์จะให้แบบหลังปีเตอร์พามแต่ว่าจะไม่ให้ จะให้เหนือกว่า weapon ปีเตอร์อะ
เอาหลังปีเตอร์พาม
อ๋อ
หลังปีเตอร์พาม
คือ ถ้าแบบผมพูดแล้วว่าแบบทำไมถ้าแฟนคลับมาทักมาทวงว่าแบบทำไมเหนือกว่าร่างนักล่ะคือคนคิดว่าไทยอาจจะตีไอ้นาธานเอลเข้าเหรอผมคิดว่าเข้านะเพราะว่า ขนาดปีเตอร์ต่อยแค่ไม่กี่หมัดอะคือแบบคุณคิดดูดิหมัดไม่กี่หมัดนะ get ปะแบบนี้มันยังเจ็บแล้วอะแล้วคือปีเตอร์พูดเองนะใช่ไหมคนนั้นว่าแบบไทอาร์ตตอนที่มันเปิดเอาจริงอะว่าแบบหมัดต่อยเหมือนกับปืนใหญ่อะใช่ไหม
อืมอืมใช่ใช่
ผมก็คิดว่าแบบถ้าปัดเข้าปืนใหญ่นี่โดนต่อยไปเป็นร้อยรอบแบบ100 500หมัดให้อัดไปน่าจะเจ็บนะ <laughs> ต้องเจ็บอยู่แหละโดนแบบซ้ำๆอ่ะ <laughs> และการที่แบบขนาดแล้วก็อีกผู้หนึ่งอย่างเขาพูดอย่างนึงคือที่ว่านายเอลอ่ะขนาดแค่ตีไอ้ปีเตอร์ตีแบบไม่โดนเลยแบบปัดป้องได้หมดเลยไปที่สู้ในลิฟต์ไปใช่ไหมจะได้ไหมผมคิดว่าแบบถ้าเดอัพมันแบบตอบสนองมันเร็วกว่าปีเตอร์แบบหลายสิบเท่านะความตอบสนองมันอะความเร็วอะถ้าผมคิดว่าแบบถ้าแบบนายเอลโจมตีทัดไม่โดนก็ไร้ความหมายอยู่ดี <laughs> แล้วถ้ามันแบบให้ร่างเอาจริงไปก็แค่3 นาทีกับ3 นาทีไม่ก็10 นาทีอะผมจะให้ร่างนี้เหนือกว่าร่างนีเดอร์พันอะร่าง100หมัดอะเหนือกว่านาเดเอลแล้วก็เหนือกว่าไวพอปีเตอร์เนาะราฟาเอล ไม่เคยเห็นพลังมันแต่คิดว่าเหนือกว่าปีเตอร์ตอนนี้แน่อะ
แต่เรายังไม่รู้พลังน่าจะอาจควรอันโนนะ
อยากอวยอะขอเหนือกว่าสาวกได้ไหมมันต้องเหนือกว่าสาวกอยู่แล้วอะ
เฮ้ยแต่เรายังไม่รู้พลังอะไรมันเนี่ยมันอาจจะกากก็ได้นะ
เฮ้ยผมอวยอะผมอวยอะคุณนัททำไมอะ
ไม่รู้อะเรายังไม่รู้พลังอะไรมันเลยอาจจะกากก็ได้
อุ้ยไม่กากหรอกคุณเห็นไหมล่ะตอนที่ว่าฉากที่ว่าไอ้เพื่อนคุมคังมันมาหาที่ห้องแบบห้อง ทำงานราฟาเอลอ่ะคุณคิดดูถ้าเป็นบอสทั่วไปแบบบอสกากๆแบบพวกประธานกากๆลุงอ้วนๆแบบลุงอ้วนคนนี้แบบกลัวขี้กลัวขี้กลัวแบบให้แบบคงเป็นคนให้ฟิลิปแบบฟิลิปนั่นไม่กับพวกมือซ้ายมือขวามายืนกันเลยดิไม่มีใครกันเลยนะเว้ย
เออว่ะแล้วตอนที่มันบุกไปหาไอ้เด็กขี้แยนั่นที่มันโตมาแก่นั่นน่ะชื่ออะไรวะ
เออ อันนั้นมันก็
บุกไปคนเดียวฝ่ากองทหารไปได้
บุกไปแบบ จัดการพวก แล้วถ้าหามันมีโล่นะคุณมันมีโล่มันมีอาวุธนะมันยังฝ่าได้มือเปล่าอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนพีเตอร์พามนะ
ไม่แต่คือเอาอันโนนก่อนไหมมันกลัวเขาหาว่าหลับลำเอียงเขาไม่รู้พลังมันเตือน
เอ้ยแต่พูดถึงมันเป็นหัวหน้าของพวกเทียเลยนะ
มันต้องเก่งกว่าอยู่แล้วป่ะคือแค่มีเงินมึงคิดว่าพวกนี้มันจะเอาเหรอแค่มีเงินเฉยๆมันก็รอบค่าเลยป่ะเขาแบบมีเงินเฉย
มันไม่เคยกลัวใครเลยนะเวลาใครตัวตึงๆเลยมาหามันอ่ะมันทำตัวชิลมากเลย
ๆนั่นมึงคิดดูสาวกอ่ะคือคนเราอ่ะถ้าเห็นว่าแบบแค่มีเงินเฉยๆอ่ะแบบแต่ไม่เก่งจริงมันคิดมันจะยอมฟังคำสั่งเหรอ <laughs> มันก็รอบฆ่าได้ง่ายดิแค่รอบบางครั้งมันก็รอบฆ่าได้ง่ายแบบรอบฆ่าไปเลยตอนมันหลับเนี่ยตอนมันนั่งอยู่ที่ใครอยู่อ่ะคือถ้าราฟาเอลมันกาดจริงมันคงต้องให้คนมานั่งเฝ้ามันคงไม่กล้ามานั่งเสนอหน้าคนเดียวแบบตลอดเวลาหรอกเว้ยมันไม่ใช่มีใครนั่งเฝ้ามาเลยนะเว้ยเวลามันอยู่อ่ะ
ไม่ ใช่
เออผมให้อันโนก่อนไหมไม่กล้าให้ได้เหนือกว่าไม่รู้อ่ะเคยไม่รู้พลังมันเตื้ออะ
แต่อันโนท็อปท็อปแล้วกัน
อันโนไว้ก่อนนะ <laughs> อ่ะต่อไป
เอ้กูว่ามันสู้พามซีโมนได้ปะวะ
ไม่ได้ผมไม่ให้ได้
ก็เป็นรองไหม
คุณนัทคิดดูขนาดซีโมนแค่ปอกดาบยังฟันมันเข้าเลยค่ะแค่ปอกดาบอะยังมีเลือดอยู่เลยยังมีรอยเลือดเลย
เอ๊ะมันจะสู้เบสทาดาได้ปะ
ผมไม่ชัวร์ไม่รู้อ่ะคือไม่ฉันที่ได้มันใช้ให้มันแบบมันพูดแบบพูดจาแบบใช้คำสุภาษิตแบบด่ากันนะที่มันแบบไปเจอกันที่ว่าแบบจะประหารทีมซึงกูที่ว่าแบบฆ่าแบบคนในสำนักมันอ่ะที่ว่าแบบพยาต้องโดนฆ่าด้วยเป็นคนฆ่าเข้ามาแล้วที่อาดาเตะมันไปยังได้ไหมที่เตะแล้วมันรับได้อะอันนั้นร่างเบรกนะผมว่าไม่น่าถึงสาวกนะผมขอไม่เหนือกว่าเอ็มฮาไเรคาอะให้เหนือโยฮันด้วยนะไม่ให้ฮาเดวอะ
อ๋อ เออ เบสโยฮันนะเออนะเบส
อ่ะจะไม่บีดฟิลิป ผมขอพูดนะให้เหนือกว่าไอ้นิดเดิลพันอะผมให้เหนือกว่าไม่แน่ใจว่าที่ทาเดตีไม่เข้ามันเกี่ยวกับว่า เหนื่อยบาดเจ็บสาหัสมาจากเปโตรหรือว่า ตีไม่เข้าอยู่แล้วไม่แน่ใจไง
มันโดนตีนมาเยอะนะก่อนหน้านั้นอ่ะแล้วก็มาเจอตัวตึงเลย
จำได้ผิดคืออย่าหาผมอวยแต่ผมเคยเห็นฟิลิปบอกว่าทำไมเจ้าอ่อนแอลงขนาดนี้ใช่ไหมไม่คิดว่าเจ้าจะปวกเปียกลงขนาดนี้มันก็หมายว่าต้องแข็งแกร่งกว่านี้อะถ้างั้นนะ
ในเรื่องมันก็เคยรับการโจมตีของสองคนอยู่นี่ด้วยตีน
เออจะได้ที่ฟิลิปมันต่อยเต็มแรงมาที่มันจะฆ่าไคโอที่ว่ามันเอาขาสองข้างไปรับของไคโอกับของไอ้นั่นน่ะ
โคตรชิลเลยรับอย่างชิล
ของไอ้ฟิลิปอะมันก็กันได้นะ เออ
ยิ้มด้วย
คือผมขอพูดอย่าหาโอแต่คือตอนนั้นคือฟิลิปมันตั้งใจจะฆ่าไคโอคือมันต้องใส่แรงสุดแรงอย่างนี้ใช่ปะ คือแค่แอปมันบาดเจ็บมาจากที่โดนไอเปโตต่อยตรงสะโพกแบบแรงแบบสาหัสเลยนะโดนมาเนาะ
โดนตัดกำลังมา
แต่กำลังมาแล้วก็เหนื่อยด้วยแหละคือมันอะมันเจอสามคนในทีเดียวในคืนเดียวสามวกหมดเลยคือเจอไอซีโมนหนึ่งเนาะ เจอไอเปโตสองเจอฟิลิปสามมันก็ถือว่าเยอะนะสามคนเจอสามคนในวันคืนเดียวอะ
เยอะ
แต่ผมคิดจะให้ไอพาเบสฟิลิปอยู่หลัง ไอร้อยหมัดไหมแล้วจะให้เหนือกว่าแต่ดูที่บทละ
อืตอนนี้คิดว่าน่าจะเหนือกว่า
เหนือกว่าเหรอ คือผมไม่แน่ใจผมไม่จะโอยผมไม่แน่ใจว่าแบบมันเกี่ยวกับให้อัดป่วยไหมแบบไม่บาดเจ็บสาหัสไหมเลยตีไม่เข้าหรือแบบมันตีไม่เข้าแล้วผมไม่แน่ใจไงแต่รู้สึกว่าไอ้
แต่กูคิดว่ามันน่าจะหลบการโจมตีได้นะ
ไอ้หลบได้หลบได้แต่ถ้าโจมตีไม่ได้ผลก็เสียเปล่าผมว่า
ก็ใช่ น่าจะเหนือกว่านะ
ประมาณนี้เนาะก็จัดประมาณนี้เนาะผมให้วันนี้เนาะคือ ก็คิดประมาณนี้อ่ะคือผมความจริงผมกำลังคิดสองอันนี้อยู่เนี่ยว่าไม่แน่ใจว่าใครเหนือกว่าเนาะ แต่ผม
คือ
แต่ผมจะบอกว่าร่างจริงถ้าเดอัสมันแบบกากกว่าร่างเบสฟิลิปเหรอไม่แน่ใจว่ะ
คือข้อมูลเราก็อาจจะไม่ค่อยแน่นมากเพราะว่าเราก็ไม่ได้
คือร่างเอาจริงนะ
<laughs> อยู่ลึกอะไรขนาดนั้น
ไอ้เรื่องนี้เรื่องอยู่แต่คือไอ้ที่ไม่แน่นคือตรงเนี้ยไม่แน่นคือตรงเนี้ยฟิลิปยังไม่เปิดเผยพลังมากไงเลยไม่รู้เตือ
รายละเอียดเล็กน้อยอะไรผมก็อาจจะจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่าผมอ่านรอบเดียว
ก็เนาะถ้าใครมีอะไรแบบ จากแบบมาโต้แย้งคืออย่าด่าผมนะถ้าจะคุยคอมเมนต์อะไรมาคอมเมนต์ดีๆเนาะคือแบบคอมเมนต์มาแบบสามารถแบบแต่เขาไม่เห็นได้แบบต้องแบบอันนี้มันแบบ เป็นแบบมันต้องงี้ไม่ใช่เหรออย่างงี้ไม่ใช่เหรอคือได้ผมจะมาตอบเนาะ ขอให้คุยกันแบบมีวิจารณญาณในการคุยก็คือค่อยๆคุยมาก็ได้ไม่ต้องแบบด่าแบบเอ้ยทำไมพี่ไม่จัดเหี้ยวะเอานะฮะเอลให้แบบหลังคาเดอัดมารับไม่ได้มันตีเข้าได้ยังไงพี่จัดโง่คืออย่างนี้เราขอแบบคุยแบบ สุภาพสุภาพเนาะเดี๋ยวผมจะไปตอบเนาะโอเคเนาะก็วันนี้ก็ขอมาเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่นั่งดูเนาะก็อันนี้คือคลิปแรกขอฝากไว้ก่อนนะผมก็ขอไปนะครับผมสวัสดีครับ
ขอสวัสดีครับ